สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเคยครับผมกับสมชายเลสซิ่งครับต่อจากคลิปที่แล้วครับ คราวนี้จะมา ถอด รีวิววิธีการถอด ฝาปิดกิ๊บล็อกฝาปิดโช้คครับ ของเวฟครับ เรียบร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้าครับจะทำเหมือนกันครับหลายยี่ห้อครับที่เป็นแบบนี้ครับ มันจะไม่มันมันจะไม่ใช่น็อตอ่าเหมือนพวก เทน่าพวกโนวาพวกแดดครับ มันจะเป็นกิ๊บล็อกครับ วิธีถอดก็ไม่ยากครับแต่ว่าเราเราเราต้องมีเครื่องมือหน่อยครับก็คือมีปากกา มีปากกาจับครับแล้วก็ใช้ ผ้ารองแกนโชคนะครับเดี๋ยวเพราะแกนโชคเป็นรอยครับ ตามภาพภาพไปครับผม แล้วก็ แบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นดอกตอกครับดอกตอกแล้วก็ใส่ตัวทีเบอร์แปดครับ แล้วก็มีเราต้องมี ไขควงแบนเล็กๆครับเกียร์แบนๆเล็กๆครับ เป็นไขควงก็ได้เป็นเหล็กก็ได้ครับเป็นซี่ลวดก็ได้เกียร์ให้เล็กๆมาครับแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะหนาครับไม่รู้ว่าจะ เอาออกง่ายหรือเปล่าครับไปรับชมครับผมเราก็กดลงไปครับ กดลงไป แล้วเราก็งัดครับ แค่ไขควงแบนๆครับเล็กๆต้องยิ่งแบนเท่าไหร่ยิ่งดีครับอันนี้ผมมันจะค่อนข้างจะหนานิดนึงครับ พอดีตัวแบนของผมหาไม่เจอครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาอ่าครับรอ ออกแล้วครับ ไม่ยากครับ ปากกาเราก็ ใช้ที่มันต่ำๆนะครับ ครับข้อๆหน่อยมันก็เด้งนะครับ จับในที่ต่ำนิดนึงครับ มันก็จะทำง่ายครับแต่ถ้ามันสูงมันก็จะทำให้เรากดยากครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ คราวนี้ก็เป็นตัวที่สองครับมันมีสองตัวครับ ทำให้ดูอีกครั้งครับผม ตัวที่สองครับเหมือนเดิมครับผมขั้นตอนในการทำ นี่ครับมันถ้าถ้าเราทำอยู่ต่ำมันก็จะ ปากกามันจับอยู่ต่ำมันก็จะ อ่าทำให้เรากดง่ายครับถ้ามันอยู่สูงกว่าตัวเราอยู่เสมอ อ่า อกเรามันก็จะทำยากครับมันก็จะกดยากครับตัวนี้กดง่ายครับ นะครับ ช่องที่มันปากแหวนมันอยู่ตรงไหนครับ มันก็จะงัดง่ายครับเราต้องงัดงัดข้างๆปาก แหวนมันครับ อ้าวตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงครับเพราะ เพราะว่าไขควงมันจะหนาไปครับ ไขควงที่ได้เขียนนะครับต้องแบนๆครับเนี่ย ต้องแบนๆมันถึงจะทำง่ายครับ อันนี้พอดีผม ผมหาตัวแบนไม่เจอครับผมก็เลยเอาตัวหนามาตัวนี้เป็นไขควงจูนอากาศครับตัวสั้นครับ แล้วพอมันไม่ออกแล้วก็ข้อนิดนึงครับ มันก็จะเด้งออกมาครับ นะครับมันจะเด้งครับ ก็เรียบร้อยครับ นี่คือคลิปการถอด กิ๊บ กิ๊บล็อกฝา แกนโชคครับ กิ๊บล็อกแกนโชคครับ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะ น่าจะเรียกแกนปิดฝาโชคครับ แกนปิดแกนโชคครับผม กิ๊บล็อกปิดแกนโชคแกนโชคประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายังไงครับภาษาช่าง เห็นไหมครับก็ไม่ยากครับทำง่ายๆครับการเอาตอนเอาเข้าก็ทำกลับกันครับ ก็ ประมาณนั้นครับ คลิปนี้ ใครที่เห็นมีมีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งครับผมที่เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป และให้กำลังใจช่างด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ